สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ วัดรางหมันนะครับ จะพาทุกคนนะครับมา นี่ครับวิหารอายุยืนหลวงปู่แผ้วครับนมัสการหลวงปู่แผ้วปาวโล ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดรางหมันแล้วนะครับอำเภอกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐม นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นวันธรรมดานะครับ นี่ครับวิหารอายุยืน หลวงปู่แผ้ว ปาวโร นี่ครับ เราเข้าไปด้านในกันนะครับ วิหารอายุยืน พาทุกคนนะครับมา ชม เช็คราคาวัตถุมงคล ของหลวงปู่แผ้ว ว่า มี อะไรรุ่นไหนอะไรบ้างเนี่ยนี่คืออะไร เป็นโชคดีเรือเรืองเฮงวัดรางหมัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ เข้ามาด้านใน ก็จะเจอ นี่ครับ วิหารอายุยืนหลวงปู่แผ้ว ตรงนี้ก็เป็น ร่วมทำบุญพระป่า ครับจุด ทำบุญ อยู่ภายในวิหารอายุยืนของหลวงปู่แผ้วนะครับ นี่ครับ เข้ามาด้านในก็ ตกแต่งอย่างสวยสดงดงามนะครับนี่ครับ แล้วก็ เงียบสงบดีครับวันนี้วัน ธรรมดานะครับก็จะ ไม่ค่อยมี โอ้นี่ครับจุดบูชาวัตถุมงคลก็ยาวเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ จุดแรกเลยนะครับ จุดแรกเลยมุมนี้เลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ ครับ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ จุดมุมนี้เลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับเป็นจะเป็นนาพยัญนะครับพยัญของ หลวงปู่แผ้วครับ พยัญ ผืนละสามร้อยบาทนะครับ เป็นพยัญผืนใหญ่เลย ครับ นี่ครับ สามร้อยบาทเลยนะครับทุกคนครับ เฮงเฮงมั่งมีรวยรวยสีสุขหลวงปู่แผ้วปาวโล วัดรางหมัน นี่ครับ ส่วนรูปภาพ รูปภาพเท่าไหร่ครับ รูปภาพตรงนี้ ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับรูปภาพ โอ้แล้วแล้วข้างใน อันนั้น
อันนี้ห้าพันบาท
เท่าไหร่นะครับ
ห้าพันบาท
ห้าพัน โอ้โหเป็นเป็นเป็นอันใหญ่เลยครับทุกคนครับ นี่ครับ ห้าพันนะครับ อันนี้ก็ราคาเดียวกันปะครับ อันนี้ห้าร้อยครับครับ นี่ห้าร้อยครับเป็นผ้ายันเลยนะครับทุกคนครับ นี่ครับ ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ครับ รุ่นพิเศษครับ ครับ ตรงนี้ เป็นสติกเกอร์ ตรงนี้ก็จะเป็น โหเริ่มเลยครับนี่ครับ กระตุดโทน อุดผงว่านร้อยแปดครับแคล้วคลาดเมตตามหานิยมครับหลวงปู่แผ้วปาโล สองห้าห้าหกนี่ครับ กระตุดณจังงังนี่ครับ กระตุดงาช้างด้านในโอ้หมื่นห้าพันครับ ถ้ากระตุดโทนกับอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ห้าร้อย
ตรงนี้ห้าร้อยใช่ปะครับอันนี้
อันนั้นสองพันครับ
สองพันครับทุกคนครับนี่ห้าร้อยนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับห้าร้อยอันนี้สองพันนะครับ กระตุดที่ระลึก บูชาหนึ่งพันครับนี่ครับ ปีสองห้าหกสี่นี่ครับ หนึ่งพันบาทนะครับ ลูกอม สามร้อยครับ เนื้อปลาบะ รูปหล่อหลวงปู่แผ้ว สองห้าหกเจ็ดสามร้อยนะครับนี่ครับ รูปหล่อ พระลีลาประธานพรรุ่นสร้างมหาเจดีย์ วัดรางหมัน รูปหล่อหลวงปู่แผ้วนี่ครับ อืม สามพันห้าต้องเป็นเนื้อเงินแน่นอนใช่ป่ะครับ ใช่ครับ นี่ครับ พระประจำวันเกิด ประจำวันเกิดครับพิธีไหว้ครู ประจำวันเกิดเท่าไหร่ครับ
สามร้อย
สามร้อยครับนี่ครับประจำวันเกิดนะครับ เหรียญโชคดีร้อยสองปีหลวงปู่แผ้ว โชคดีเท่าไหร่ครับอ๋อนี่ครับ เนื้อเงินหนึ่งพัน แล้วเนื้อธรรมดาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อย
เหรียญละร้อยใช่ไหมครับ ดวงดวงพระยาครุฑ ปลอดภัย นี่จะมีนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินก็ สามพันนะครับ แปดร้อยแล้วก็สามร้อยนะครับ เหรียญแคล้วคลาดปลอดภัย โอ้ครับหนึ่งพันบาท ปิดตาครับปิดตา รุ่น รุ่นพิเศษครับรุ่นพิเศษนี่ครับ ปิดตารุ่นพิเศษของหลวงปู่แผ้วครับ แล้วก็ล็อกเก็ตนะครับ ปิดตารุ่นพิเศษครับนี่ จะเป็นเนื้อเงินครับสามพันครับเนื้อเงิน อันนี้ล็อกเก็ตครับอายุยืนร้อยปีครับ สามร้อยนะครับ เหรียญเรือกินเรือใช้ กินเรือใช้ครับนี่ครับ หนึ่งพันบาท ได้ตามเนื้อเลยนะครับเป็นเหรียญใหญ่นะครับ ปีสองพันนะครับ เนื้อเงิน สามพันห้าครับ ท้าวเวส ท้าวเวสนี่ครับเป็นจะเป็นเนื้อเนื้อเงินครับด้านบนสองพัน ลดหลั่นลงมาครับ ห้าร้อยครับ บูชาครูร้อยปี โอ้นี่ครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็จะสามพันนะครับ อันนี้ก็หนึ่งพันนะครับ ชาครูหลวงปู่แพรว เหรียญปลดสารพัดดี เหรียญปกเนื้อเงิน สองพันนะครับ ก็ห้าร้อยแล้วก็หนึ่งพันนะครับนี่ครับลดหลั่นตามเนื้อเลยนะครับ ราคาจะลดหลั่นตามเนื้อเหรียญเสาห้าครับ หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้ว นี่ครับ มีห้าพันนะครับ เชิญ ทำบุญแลกกัน ตรงนี้เหรียญฉลองเลื่อน โอ้นี่ครับ เป็นชุดเลยนะครับชุดเลย เป็นชุดเลยนะครับ เหรียญใบพายที่ระลึก นี่ครับ อันนี้ก็เป็นชุดเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเป็นรายการเป็นชุดๆเลยนะครับ ไปดูแบบจุใจแต่ถ้าไม่จุใจมาที่วัดได้เลยครับ มาที่วัดจะ รายละเอียดจะเยอะมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าสอบถามได้เลยนะครับ ถ้ามาที่วัด ว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วเยอะครับ นี่ครับ ท้าวเวสครับท้าวเวส หนึ่งพันครับหนึ่งพันแต่ลดหลั่นตามเนื้อนะครับ นี่ครับ มีหลายเนื้อ มีหลายรุ่นมากเลยครับ ถ้าดูไม่ละเอียดที่ ช่องผมก็สามารถมาที่วัดได้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าทางวัดมี สั่งจองไหมครับ
เนี่ย
มีใช่ปะครับ อ๋อ เพื่อแบบ
ลองช่องทาง
อ๋ออันนี้เลยครับนี่ครับทุกคนครับ นี่ช่องทางติดต่อทางวัดนะครับ นี่ครับ ผมแคปให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่เลยครับสามารถ มา จับจองกันได้เลยครับติดต่อทางวัดได้เลยครับนี่ครับ สอบถาม มีทั้งเบอร์โทร ปิดตา หลวงปู่แผ้ว สามร้อย มีหลายรุ่นครับทุกคนครับ ก็จะใช้เวลา นี่ครับหลายรุ่นมากเลย บอกบอกบอกไม่ครบหรอกครับเนี่ยวันนี้ <laughs> เพราะว่าตู้ยาวเลยครับนะครับตู้ยาวไปจนนู่นเลยนะครับให้ชมแบบคร่าวๆเลยนะครับเพราะว่าบางที นี่ครับ ให้ไล่ดู ไปเรื่อยๆนะครับ เหรียญอยู่ยงคงกระพันหลวงปู่แผ้ว นี่ครับ หกร้อยครับลดหลั่นตาม เนื้อเลยนะครับ รุ่นทำบุญต่ออายุร้อยหนึ่งปีนี่ครับเป็นจะเป็นล็อกเก็ตนะครับ นี่ครับ ราคาพันห้าแล้วก็หนึ่งพันนะครับ เอา นี่ครับจะบอก เหรียญยกช่อฟ้าอายุยืนครับนี่ จะบอกรุ่นแล้วก็ ราคาก็หนึ่งพันแบบคร่าวๆไปเลยนะครับ เหรียญย้อนตำนานใบขี้เหล็กรุ่นแรกพศสองห้าหกเจ็ดนี่ครับ หกพัน สี่พัน สองพันครับ อันนี้ เชียงแสนสิงห์หนึ่ง เททองรอเสาห้าสามเมษายนปีหกเจ็ดครับนี่ครับ หนึ่งหมื่นครับ รูปหล่อที่ระลึกร้อยปีหลวงปู่แผ้วนี่ครับ มีหลายรุ่นครับทุกคน รูปเหมือนหลวงปู่แผ้วพระสมเด็จพระสมเด็จเก้าชั้น นี่ครับสองร้อย พระสมเด็จนี่ครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผง รูปเหมือนที่ระลึกหลวงปู่แผ้วปวโรอายุเก้าสิบเก้าปีครับนี่ครับ นาคปกแปดรอบ นาคปกแปดรอบสองพัน สองร้อยนี่ครับ เป็นเหรียญเล็กๆนะครับนาคปก ปีสองห้าหกสอง เซยิตอายุยืน อันนี้ด้านบนครับเนื้อเงินครับ ห้าพัน สามพันลดหลั่นลงมานะครับทุกคน นี่ครับ หัวใจแม่นางกวักสองห้าหกสองครับ สองร้อยนะครับ เหรียญ เหรียญขวัญถุง อายุยืนทองแดงทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ ขวัญถุงครับขวัญถุงขวัญถุง นี้เหรียญพุทโธ โทที่ระลึกอายุเก้าสิบแปดทองแดง ทำบุญสองร้อยนี่ครับ ที่ระลึกอายุเก้าสิบเก้าหลวงปู่แผ้วปวโรนี่ครับ เป็นเหรียญนะครับเหรียญ เหรียญ ลดหลั่นตามเนื้อเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ลดหลั่นตามเนื้อ เหรียญใบพายหลวงปู่แผ้วปวโรร้อยปีที่ระลึกยกช่อฟ้าวิหารอายุยืน นี่ครับ สองพันห้าครับ ที่ระลึกฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ครับ ครับเป็นเหรียญใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ลาภผลพูนทวีหลวงปู่แผ้ว แปดร้อยครับ ด้านบนเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็หกพันครับแล้วก็สามพันครับ เหรียญกันภัย โอ้เป็นรูปครับเป็นรูปเหรียญกันภัยครับแปดร้อยครับนี่ครับ ลายเซ็นอายุยืน นี่ก็เป็นเหรียญเหรียญใหญ่เลยครับทุกคนครับ หนึ่งหมื่นครับแล้วก็หมื่นห้าครับ ราคาก็ลดหลั่นตามลงมาเลยนะครับ แจกทานบารมี นี่ครับด้านบน ด้านล่างครับลดหลั่นครับราคาก็จะลดหลั่นลงมาครับ เหรียญยันส่วนเก้าเก้ากับที่ระลึกเก้าสิบเก้าปีกับหลวงปู่แผ้ว ราคาแปดร้อย ด้านบน สามพัน เหรียญเจริญพรล่าง เนื้อเงินครับหมื่นห้าครับ ลดหลั่นลงมานะครับ ห้าพันสามพันนะครับ ยันสวนห่วงเชื่อมครับ นี่ครับ เหรียญเจ้าสัวด้วยนี่ครับเหรียญเจ้าสัว ด้านบนครับเนื้อเงิน หมื่นห้าครับด้านล่าง สามพันแล้วก็หนึ่งพันนะครับทุกคนครับ นี่เหรียญครับเหรียญส่วนห่วงห่วงเชื่อมครับ หนึ่งพันครับ ปีสองห้าหกสองนะครับ เจริญพรหลวงปู่แผ้ว ปีหกสองครับ ด้านบน เนื้อเงินครับ สองหมื่น แล้วก็สองพัน เจริญพรครบรอบ เหรียญชนะมาร ด้านบนครับ เป็นเนื้อเงินครับ หมื่นห้าห้าพัน ใบขี้เหล็กยันสวนนี่ครับ ด้านล่างเหรียญที่ระยิก ยกช่อฟ้ารุ่นสุดท้าย เจ็ดพัน นี่ครับโอ้โหเยอะครับเยอะครับทุกคนครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้ว มีเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ ก็จะให้ดูแบบคร่าวๆเลยนะครับเพราะว่าเยอะจริงๆครับ นี่ก็เป็นเหรียญเล็กๆครับเม็ดแตง แตงหลวงปู่ทวด หลวงปู่แผ้ว เลื่อนสมณศักดิ์ ด้านบนนี้นะครับ หกพันครับ หลวงปู่ทวด ปิดตามหาลาภ สามพัน ครับ เหรียญเล็กๆก็สามร้อยนะครับ ยิบยิบย่อยๆครับ มีเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่ระลึก เก้าสิบปีพิเศษ โอ้โห นี่ครับ เป็นเหรียญเล็กๆครับ หนึ่งพันบาท นี่คือ เหรียญผูกพัทธสีมาปิดทองลูกนิมิตครับ ด้านบนนะครับ เนื้อเงินครับ หมื่นห้า หนึ่งหมื่นแล้วก็ห้าพันครับ ลดหลั่นลงมาครับ หนึ่งพันบาทครับ ที่ระลึกแจกทาน ห้าร้อยบาทครับ ตรงนี้เหรียญที่ระลึกแจกทานเหมือนกันครับ เนื้อเงินครับ สามพัน โอ้โห เยอะครับทุกคน อันนี้ สามพันครับ น่าจะเป็นพระกิ่งหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ พญาครุฑเสาห้าครับ พระชัยวัด โอ้ เป็นพระกิ่ง กิ่งพระชัยวัดครับ พิธีไหว้ครู เหรียญข้าวหลามตัด ครับ เหรียญข้าวหลามตัดครับ ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ พระมหาเจดีย์หนึ่งพัน นี่ครับ เหรียญปลอดภัย หมื่นห้าครับ ฉลองอายุ เก้าสิบสอง ปี นี่ครับ ที่ระลึกพิมพ์สตางค์กลมหลวงปู่แผ้ว สามร้อยนะครับ เหรียญเศรษฐีเก้าสิบปี เจ็ดพัน แล้วก็หนึ่งพันนะครับ เยอะครับทุกคน เหรียญซื้อที่ดิน เนื้อเงินครับ หนึ่งหมื่นครับ แล้วก็หนึ่งพันลดหลั่นลงมาครับ รูปรอยองค์ อันนี้ นี่ครับ ลดหลั่นตามเนื้อครับ หนึ่งพันบาท เหรียญบารมีสูง เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้ก็สี่พันนะครับ ลดหลั่นตามเนื้อครับ หนึ่งหมื่นเนื้อ เนื้อ เนื้อเงินครับ เนื้อเงิน เสมาปลอดภัย ปีสองห้าห้าห้าครับ ห้าพันครับ แล้วก็หนึ่งพันครับ ลดหลั่นตามเนื้อเลยนะครับทุกคน สร้างศาลาการประเรียน หนึ่งพันบาทครับ สร้างศาลาการประเรียนนี่ครับ สองห้าห้าสี่ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคล ห้าพัน แล้วก็ตรงนี้ครับ สามพัน ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ สองห้าหกสาม หลวงปู่แผ้วนี่ครับ ก็จะให้ดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็ถ้า อยากจะทราบรายละเอียดจริงๆก็เดี๋ยวผมจะส่ง อ่า สามารถจับจอง ได้เลยครับทางวัดครับ เดี๋ยวผมจะ ลงท้ายคลิปให้อีกทีนะครับ เป็นล็อกเก็ตครับ ล็อกเก็ต นี่ครับ นี่ สองพันห้าร้อยครับ ล็อกเก็ตครับ นี่คือหน้าหลังครับ หน้าหลัง สามพันครับ นี่ก็เป็นล็อกเก็ตเหมือนกันครับ สองพันครับ สองพันห้าร้อยนะครับ หน้ากับหลังนะครับทุกคนครับ ลา นี่ครับ แพ้วรุ่นพิเศษ โอ้โห อันนี้แบบ ยังไม่ได้ตัดขอบอะไรเลยครับนี่ครับ ราคา ครับ สองหมื่นห้า หนึ่งหมื่น อันนี้ โอ้ ยาวครับทุกคนครับ รุ่นโคงกระพัน สี่พันครับ ด้านล่างด้านบน ยันสวนเก้าเก้านี่ครับ สองหมื่น หมื่นห้า สามหมื่น ถ้าไม่ คงจะไม่ละเอียดหรอกครับทุกคนครับ เพราะว่า มันจะคลิปจะยาวไปครับ ถ้ายังไงก็จะผมก็จะพยายามไล่ๆให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น อันนี้เป็นชุดนะครับทุกคนครับ เป็นชุดครับ ตรงนี้เป็น รูปมือหลวงปู่แผ้ว หลังยันสวน หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นพระผงครับ อันนี้ ก็เหมือนกันนะครับ รูปเหมือนตรงนี้ ครับ หนึ่งร้อยบาท อันนี้ ที่ระลึกอายุยืน อันนี้ก็เป็นพระผงเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ อายุวัฒนามงคล ร้อยสองปี กุมารทองเนื้อดินเผา สามร้อยครับ บูชาครูร้อยปีนะครับ นี่ก็จะเป็น เนื้อผงเหมือนกันครับ เป็นสมเด็จครับ สองร้อย ท้าวเวสครับ ท้าวเวส มวลสาร กากยายักษ์ หนึ่งร้อย ท้าวเวส มวลสารคำข้าว นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นผ้าผงนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยบาทครับ นี้ เหรียญโชคดีครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ โชคดี อันนี้ พระนาคปกสารพัดดีครับหลวงปู่แผ้วอายุร้อยปีครับบูชา หนึ่งร้อยบาทนะครับ อายุครบรอบ ครบ แปดรอบ เป็นพระพงครับ หลวงปู่แผ้วครับสองร้อยบาทนะครับ สมเด็จปกโพหลังสิงห์ มวลสารบ้านร้อยแปด สมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่นี่ครับ ห้าร้อยนะครับสมเด็จ นี่ก็ห้าร้อยนะครับทุกคนสมเด็จเหมือนกันครับ ที่ระลึกอายุยืนเก้าเก้า ห้าร้อยนะครับ นี่เป็นท้าวเวสครับ ห้าร้อยเหมือนกันครับ อันนี้พระศิวลีไม่มีราคานะครับไม่ได้มีราคาบอก หลวงปู่ทวดพิมพ์ พิมพ์ อะไร พิมพ์อะไรเนาะนี่เนาะอ่านไม่ถนัด อ่านไม่ถนัดต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีราคาบอกครับ มหาเศรษฐี จอมสุรินทร์รุ่นแรกสามร้อยครับ แล้วก็ลดลดหลั่นลงมาครับตามเนื้อครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับที่นี่ที่ระลึก เจรตำรวจแห่งชาติโอ้ มีสามร้อยแล้วก็สองร้อยลดหลั่นตามเนื้อแล้วครับทุกคนนี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผ้ายันแล้วนะครับอ่า นี่ครับ หมดแล้วครับหมดแล้ว ยาวเลยครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับรายละเอียดบางที เพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปผมก็ ไม่อยากจะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะดูแล้วจะเบื่อครับถ้า มีอะไรสงสัยอะไรก็ สามารถ สอบถามรายละเอียดทางวัดได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้อง ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคลิปนี้ยาวจริงๆครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะ ส่ง ลงท้ายคลิปให้ดูนะครับว่าติดต่อสอบถามทางวัดได้ยังไงครับ ขอบคุณนะครับ